สวัสดีครับสมาชิกทุกคนทุกท่านผมธัญธรนะครับจากศูนย์ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของธัญธรและผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของโรคทางสายตา พูดถึงโรคทางสายตาเนี่ยมันเสื่อมได้ง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะในยุคนี้เป็นยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาทำให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นและเราเสพติดได้ง่ายยิ่งขึ้นทำให้เรามีความเพลิดเพลินแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เราติด จนกลายเป็นปัญหาในเรื่องของสายตาตามมา วันนี้ผมจะคุยในเรื่องของภัยเงียบจากแสงสีฟ้า ถ้าวันนี้คุณมีอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นตาล้า มองภาพเบลอตาแห้งเคืองตา รวมไปถึงมองอะไรแล้วมันรู้สึกพร่าพร่ามัวมัว นี่แหละครับเกิดจาก แสงสีฟ้า แสงสีฟ้านี่มันมาเป็นคลื่นของ คลื่นแสงนะมันเป็นคลื่นแสงที่มีพลังงานสูงมากๆจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย บวกกับเวลาที่เรามองไปในสื่อนั้นนะฮะมันจะมีการสั่นการกระพริบการเคลื่อนไหวมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อตาเลนตาจอตาเนี่ยทำงานหนัก และก็ส่งผลให้เรามีความเสื่อมของจอประสาทตาได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย และรวมไปถึงทำให้สายตาของเราเนี่ยมีปัญหาได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย วันนี้ครับ ลูทีน ซีแซนทีน จึงเป็นทางเลือกนะฮะที่จะถนอมในเรื่องของสายตาของคุณได้ วันนี้ถ้าคุณอยากจะถนอมบำรุงไว้ อย่าปล่อยให้สายเกินแก้กับดวงตาคู่สวยของคุณไม่อยากอยู่ในโลกแห่งความมืด วันนี้พูดคุยกับเราได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์เช่นเดิมอยู่ที่หน้าจอทักทายกับผมธัญธรวันนี้มาทักทายพูดคุยแค่นี้ขอบคุณครับ